นิทานเรื่องโลภมากลาภหายไม่มีใครได้สักคน กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเศรษฐีผู้ร่ำรวยคนหนึ่ง นามว่านายลี ในยามหนุ่มแน่นเขาเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน และด้วยความประหยัดอดออมของเขาทำให้ยามบั้นปลายชีวิตเขาจึงมีทรัพย์สินเงินทองมากมายนับไม่ถ้วน ความรวยของเขานั้นคนอื่นๆคิดว่า นายลีคงจะมีความสุข วันๆคงนอนกอดเงินทองอย่างสบายใจ ไม่มีใครรู้เลยว่าเขามีความทุกข์ยิ่งนัก เพราะนายลีมีลูกห้าคน ลูกๆแต่ละคนไม่มีใครทำมาหากินได้เก่งเท่ากับเขาเลย แต่ละคนหวังจะเอามรดกจากพ่อ และตอนนี้นายลีแก่ชรามากแล้ว เขาจึงพบว่าลูกๆแต่ละคน เริ่มซ่องสุมผู้คนเลี้ยงอันธพาลเตรียมอาวุธ เพราะลูกแต่ละคนคิดว่าหลังนายลีตาย ทรัพย์สินทั้งหมดต้องตกเป็นของตนแต่เพียงผู้เดียว ด้วยความกังวลใจว่าลูกๆของตนจะแย่งชิงกันเอง ทำให้เขาทุกข์ใจยิ่งนัก แม้จะแบ่งทรัพย์สินให้ลูกทุกคนแล้ว แต่ลูกๆจะเอาคนเดียวทั้งหมดไม่ยอมแบ่งกัน วันหนึ่งนายลีก็คิดได้ว่าสาเหตุความทุกข์ของตน เพราะลูกแย่งชิงมรดกกัน ดังนั้นต้นเหตุของปัญหาคือมรดกทรัพย์สิน เขาจึงแก้ปัญหาด้วยการนำทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้นไปฝังทิ้งกลางป่า ห่างไกลผู้คน นายลีได้จ้างวานนายผ่องกับนายดำให้มาช่วยกัน ขนทรัพย์สินเหล่านั้นไปฝังในป่า ตามที่นายลีบอกไว้ แต่วันแรกและวันที่สองผ่านไปด้วยดี พอเข้าวันที่สามนายผ่องกับนายดำก็เริ่มรู้สึกเสียดายทรัพย์สิน และต่างคิดในใจว่าในโลกนี้มีสามคนเท่านั้น ที่รู้เรื่องนี้ นายลีไม่นานก็คงแก่ตาย หากกำจัดเพื่อนอีกคนทรัพย์ทั้งหมดก็ตกเป็นของตนแค่เพียงผู้เดียว เมื่อคิดได้ดังนั้นแผนก็บังเกิดขึ้นในวันที่สามนั่นเอง ระหว่างขุดหลุมฝังทรัพย์สินอยู่นั้นนายผ่องก็เอ่ยขึ้นว่าใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวข้าไปเตรียมอาหารมาส่วนแกก็พักผ่อนรอแล้วกัน นายผ่อนได้เตรียมอาหารก็แอบเอายาพิษใส่ลงไปในอาหารด้วย หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วนายดำก็เอ่ยกับนายผ่องว่า ตอนแกไปเตรียมอาหารข้าขุดหลุมรอตั้งนานข้าเหนื่อยมาก ขอกินน้ำแป๊บหนึ่งแกขุดไปก่อนนะ นายผ่องรู้สึกโกรธแต่ไม่ว่าอะไร เพราะนึกในใจว่านายดำกินยาพิษไปมากมายไม่นานก็ตาย จึงคว้าจอบขุดหลุมอย่างตั้งใจ แต่นายผ่องไม่รู้ว่านายดำไปเตรียมน้ำกินมาให้และใส่ยาพิษลงไปเช่นกัน และเดินกลับมาอีกครั้งแล้วก็เอาน้ำให้นายผ่องกินบอกว่าเพื่อนเหนื่อยมากแล้วนะ กินน้ำเสียก่อนสิ นายผ่องไม่คิดอะไรก็กินน้ำที่นายดำยื่นให้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ล้มลงตายอยู่ในป่าด้วยกันทั้งคู่ หลังเหตุการณ์ผ่านไปสี่ห้าวัน นายลีไม่เห็นนายผ่องและนายดำมาขนทรัพย์สินอีก ก็คิดว่าสงสงสัยสองคนนั้นคงเอาทรัพย์สินหนีไปแล้ว นายลีก็ได้แต่ปลงและคิดว่าช่างมันเถอะ เพราะไหนๆก็ต้องการฝังทรัพย์สินมันทิ้งอยู่แล้ว ส่วนนายผ่องกับนายดำก็กลายเป็นผีเฝ้าป่า ไม่มีใครรู้เห็นเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามนุษย์มอดม้วยเพราะทรัพย์ ทุกอย่างมาลายหายไปเพราะตนเอง